สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position แนะนำเล่นสั้น เข้าออกเร็ว ลงซื้อขึ้นขาย และมี Stop Loss หากราคาต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ส่วนนักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position แนะนำเล่นสั้นตามการ rebound และปิดสถานะตามการอ่อนตัว เน้นทำกำไรในวัน มี Stop Loss หากราคาสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ แนวรับวันนี้นะคะ รับที่หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ ต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ แนวโน้มราคาทองคำวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย หลังจากที่ตัวเลขขอสวัสดิการการว่างงานดีขึ้นกว่าที่คาด จาก สามแสนสี่หมื่นสามพัน ราย สู่ระดับ สามแสนหนึ่งหมื่น ราย ถือเป็นต่ำสุดรอบใหม่ในรอบ สิบแปด เดือน ทางด้านดัชนีดอลลาร์ปรับแข็งค่าขึ้นบ้าง โดยดัชนีดอลลาร์ในระหว่างวันปรับขึ้นไปอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดหก จุด ก่อนจะย่อตัวปิดอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดห้าสาม จุด และเช้านี้ยังทรงตัวอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดห้าสอง จุด ทางด้านค่าเงินบาทเริ่มทรงตัวอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ เมื่อวานนี้มีบางช่วงที่แข็งค่าลงมาเล็กน้อยก่อนจะดีดกลับ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจไทยจากหลายๆสำนัก และของมหาลัยและของมหาวิทยาลัยหอการค้าที่ดูอ่อนแอและต้องปรับเข้าสู่สภาวะ New Normal โดยที่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจไม่ดีนัก อาจเห็นตัวเลข จี ดี พี ไทยติดลบได้ ทางด้าน อี ซี บี มีมุมมองต่อเศรษฐกิจยูโรโซนที่ดีขึ้น โดยปีนี้น่าจะโตราวประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบจากปีที่แล้ว ในส่วน เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกมา ศูนย์จุดสามห้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ตัน แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ